หวยออกงวดนี้อีกเด้36เห็นบ่งวด
นั่นล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็ตามไว้ยายนางน่ะเพิ่นตามไว้1,000เพิ่นน่ะได้
ย้ายบ่อยู่บ่
ยายไปพุ่นหรอว่าไปหน้า
แม่ผู้ใหญ่อ๋อก็สิล่มมือกันเป็นครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊วานนะครับเนาะ
เจวาน คนฝันแม่นบ่
เป็นไง หลังเวอร์ไอ้ตีสองงวดเหมือนกันน่ะ63 อ่ะ
สองงวดว่าหัน
วายเพราะว่าแล้ว ขันมางวด63มันว่าบ้านนี้ได้หลายล้าน
โอ้ย
อืม
มันมา
มันมาย้อนหลังเนาะ
เฮาได้มาวันที่1เนาะ
ครับ
มันมาวันที่16มันก็นำก้นแฮงโพดก็บ่ได้ตามแล้ว
อืม
เล่นตัวใหม่ไปเรื่อยแล้ว
ซื้อ63เท่าไหร่ก็มางวดวันที่หนึ่งน่ะ
ซื้อ63คันแม่นถือได้เป็นล้าน
อืม
ซื้อเป็นตัน
ซื้อเป็นตัน
63 ซื้อเป็น
ซื้อ
เออ
ตัน
63ซื้อเป็นตัน
63ซื้อเป็นตันลีเนาะแล้วก็ซื้อทั้งหมู่บ้านเลย
บัดงวดต่อมาก็บ่ฝันเกี่ยวเนาะก็บ่ได้ตาม
ครับ
ผันมาซื้อ ตัวอื่นซะแล้วซื้อ864กับ866พุ่น
เออ
มันมาย้อนหลัง
คันแม่นว่าถือรางวัลก็สิถือข้างเคียงละไป บ่ได้ถือรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าแม้มันออก63ในงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาน่ะ ถือกันเบิดบ้านเลยเนาะ
ถือเบิดบ้าน
ถือเบิดบ้าน
ได้เป็นล้าน
ผม
เจวานถือเป็นตัน
เงอได้เป็นตัน
ถ้าแม่นเจ้ามือใจนี่10 ล้านบ่อยู่
เจ้ามือจักสิจ่ายบ่บุ <laughs> เจ้ามือจักสิจ่ายบ่บุคันออกงวดวันที่1อ่ะ
เออเสียดายมาออกมาที่16 เนาะ
เสียดายมาออกวันที่16แต่ว่าก็มีผู้ถืออยู่ผู้เพิ่นตามเพิ่นก็ถืออยู่
บ่
แต่ว่าตัว
ผู้เป็นตาม
เจวานเองนี่บ่ได้ตามน้ำเพิ่น
โอ้เสียดายเนาะ
เพิ่นไปมัก 62 64ไปพุ่น
อา
ข้างเคียงกัน66ไปพุ่น
ครับ
แต่งวดนี้ก็บ่มีแนวทางที่ปู่เพิ่นบ่มาเอาดอกปู่เพิ่นพามาเอาเพิ่นบ่สบาย
อืม อืม
เพิ่นเลยว่าออกพรรษาเดี๋ยวสิพาเอาใหม่เพิ่นคาพรรษาอยู่
ครับ
ก็เลยฝันว่าสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังมื้อนี้
อืม ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
แม่นพอดีตัวเรานี่
จ้า บ่เคยฝันดอกโดนแล้วบ่ฝัน บัดเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปกับแฟนนี่ล่ะกับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะไป
ครับ
ทั้ง มูล ผันไปพ้อหนอง ไปพ้อบวก มียายสองยายจับป่าอยู่หั่น
อืม
ยากับอีกยายคนในบ้านนี่ล่ะ
เขียน
บัดที่นี่ก็เลยถามเพิ่นยายจับหยัง กูจับหอยตัวน้อยเพิ่นว่า
อืม
ห้วยคือบ่ให้ข่อยน้ำแหน่ก็เลยว่า
ครับ
มึงอยากได้มึงก็มาเอาตัวเพิ่นว่า
อืม
หนูเพิ่นเลยลงไปใน บ่อหม้องหั่นล่ะหม้องเพิ่นจับปลาอยู่นั่นแต่หนูบ่ได้ปลาเด้
อืม
หนูพ้อแต่หอย
อืม
พ้อหอยจูบ แม่งยายหนูลืมเอากะละมังมาเพิ่นงวกหลังมาเพิ่นมาเห็นกะละมัง
เนี่ย
จับกะละมังสีแดงมาเพิ่นหนูก็งมเอาหอย
ครับ
ได้หอยหนูมีแต่หน่วยใหญ่ๆหนูก็เลยบอกแฟนว่าเฒ่าเจ้าก็มาเอาเนี่ยไปหยังหนูว่า
อืม
บ่ข่อยบ่มักหอยเพิ่นน่ะ
อา
ที่นี่หนูก็เลยงมเอางมหนูก็งมหอยใส่ กะละมัง
ครับ
หอยมีแต่หอยจูบหน่วยอ้วนๆงมใส่บัดนี้งมไปมันเป็นบวกๆหนูก็เลยงัดขึ้นเพิ่นเห็นเต่า
อืม อืม เนี่ย
เต่าเพิ่นนอนหงายหน้าอยู่จั่งซี้เฮ็ดอันขาเพิ่นเอาออกมาคอเพิ่นหงายอยู่จั่งซี้
<laughs> อืม
<laughs> เอ้า คือจังมามีเต่าอยู่นี่มางมหอยคือสิได้เต่าเนาะบัดนี้หนูก็เลยว่า บาดนี้หนูก็โจมเต่าขึ้นมาเต่ามันก็ลุกขึ้นมาหนูก็จับเต่าขึ้นมาบัด ยกตัวเต่าขึ้นมาเพิ่นมีฮอดลูกเต่า อันนี้คือในความฝันเนาะค่ะมีฮอดลูกเต่าแม่งแสดงว่าเต่ามาฟักไข่อยู่นี่หนูว่าจั่งซี้ ก็ยาว่าได้หอยก็เอาได้เต่าก็เอาเอาเต่าไปปล่อยก็ได้ก็เลยว่าหนูก็เลยเอาทั้งเต่าทั้งหอยมา
ยอยักษ์ไปแล้ว ยอยักษ์ไปแล้ว
เอามาวันนี้หนูก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นหนูก็เลยมาคิดแม่ ฝันเห็นเต่าปกติหนูน่ะตีเก้า
อืม
หนูจากคนอื่นสิตีแบบไรหนูบ่ฮู้เด้หนูมักตีเป็นเก้า
ครับ ครับ
บัดนี้หนูก็เลยว่าหวยน่ะเป็นหาเนาะ หนูก็เลยว่า795บ่จับกับเจ็ดนัวหนูเลยตีเป็น795ในความคิด อันนี้คือในความคิดเจ้าของ แต่ว่า FC สิตีตัวใดก็ลอง
เอา
พิจารณาเบิ่ง แต่หนูตีเต่าเป็นเก้าเด้หนู
ก็ แต่บางคนก็ตีเป็นสามเนาะเต่าเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะแต่ว่ามันตีหลายอย่างแต่ในความ
ครับมันแล้วแต่คนตีเนาะแล้วแต่ผู้ฝันอีกเด้
แม่นค่ะ แต่ว่าในตามที่หนูเคยฝันนี่คันหนูฝันเห็นเต่าเลขออก95เด้
เอา
ตามที่หนูเคยฝันเด้
นี่หยังก็ครับ
เคยได้
ครับ
ฝันเห็นเต่านี่หนูว่าในหนูฝันเห็นเต่ามันเลขมันสิมี95แหม
ครับ
แต่ว่าหนูก็เลยเอาเกล็ดใส่ว่าหนูจับเนาะจับหนูก็เลยจับว่าตีจับเป็นเกล็ดหนูเลยตีเป็น795แหม
795
จ้า
เอา
795 อ้าว
อันนี้คือในความฝันจักสิแม่นบ่แม่นเด้อหนูก็
แต่ว่าเจวานนี่ได้ข่าวว่าถืกดูเด้
ค่ะเว้าเรื่อง
ถูกบ่อย
ถูกเรื่อยอยู่ลาวว่าหันนี่อาทิตย์หนึงเต็มๆถูกทั้ง3มื้ออะ จันทร์พุธศุกร์ว่าหันถูกทั้ง3มื้อแล้ว
อ่ะมื้อนี้ได้อซั่น
มื้อนี้สิ
มันนี่เรา
มื้อนี้วันจันทร์เลยเหรอ
มื้อนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
แล้วมันนี่ก็ฝากนะฝาก FC นะ
มื้อนี้ก็ว่าสิซื้อเลข30กับ91ทะเบียนซาเล้ง
อืม
เป็นบ้านมันบ่
ค่ะ
อันฝันนี่เราตีเป็นอะไร
เอาฝัน 795
อัน 795ค่ะตัวฝันนี่
ตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นค่ะ อันละสิซื้อมันทะเบียนซาเล้ง
ไป นั่นเด้
ส่วนมากกันคันเลขมาอั่นรถมาจอดบ้านหนูมือเลขออกนี่เลขเล่าวนี่รถคันไหนมาออกคันนั้นดิ
ห่วยนั่นเด้เมืองเกิงอยู่ตัวนั้น
แม่นค่ะ มือนั้นเด็กน้อยมาลุ้นมาจอดไว้38หนูซื้อเลขเล่าวมาออก38
อืม
795ตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะอันนี้คือเลขความฝันค่ะ
ถ้าแม่นสองตัวนี่มักตัวใดครับ
พิจารณาเอา ก็
สองตัว
ตัดเอาแล้วค่ะถ้ามัก
โอ้ตัดเอาในนี่
แล้วแต่ผู้มักตัด
95เพิ่นว่า
ให้
แม่นค่ะ
95 เพิ่นว่า
ให้เจวันเอาตัดให้เด้อ
แต่จำหนูมัก95
เอา95
อ่ะ
ตัวเดียวเลย
ในความมักหนูน่ะมัก95
ตัดอันมู่นั่นให้เพิ่นตัดเอาเองแต่ว่า
ค่ะ
แม่น
ตัดให้นี่95
แม่นค่ะ คันให้มักเจ้าของมัก95
มันต้องเขียนบรรจงจักหน่อยเด้อซ่าเนี่ย ผู้ถาเบิ่งก็อย่าเฝ้าใจฮ้อน
ผู้ถ้าเบิ่งก็รอเบิ่งใจเย็นๆ
แม่น
<laughs> ลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
กำลังพิมพ์
บ่หลายตัวตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เออ
ลอง
ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
คิดพิจารณาเบิ่ง
เอา
อ่ะ
โชว์รถเนาะนี
7
่
อ่า
95แล้วก็95
ครับ ครับ อันนี้คือเป็นความฝันของเจวานเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเป็นความฝันแต่ว่าเลขแนวทางของปู่ประหลัดวังเฮางวดนี้
เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้แปะมาเอาค่ะ
อืม
เพราะว่าปู่เราบ่สบาย เราก็เลยว่ามันเข้าพรรษาอยู่
ครับ
รอออกพรรษาก่อน
795
จ้ะก็เลย
โตเดียวโคโล
แต่ว่าก็บ่ฝันโดนหรอกเด้หนูก็ได้
ฝันเห็นเต่ามันมาแล้ว95
แม่นค่ะหนูฝันเห็นเต่าหนูมักเก่าหาแต่คนอื่นมักหยังกะคอมเมนต์มาเบิ่ง
ตีมาเบิ่งเนาะ
ตีมาเบิ่ง
ตีเอาเนาะ
เออ
ตี
ลองให้ตีความฝันมาเบิ่ง
ซอยๆกันเบิ่ง <laughs> เออว่าสิตีคือกันบ่
ตีคือกันบ่เนาะ
อ่ะ
795
จ้า 795
795 แล้วก็ 95นะครับ มาเอาไปก่อนเดี๋ยวผมขยับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่า
รถให้เพิ่นก่อน
ครับ
บ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเดี๋ยวไว้อย่างนี้ โอ
ขากล้องสิ้ล่มแล้วพี่น้อง
ออกแท้ออกแท้
ออกแท้ออกแท้
ออกแท้ออกแท้เอา
ออกแท้ออกแท้วะที่นี่
<laughs> ออกสามตัวบัดนี้ละเต้
มวยลงเลย
ออกแท้ออก
สามตัววันนี้ละ
แล้วตอนปึ๊ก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 
แท้ออกแท้
มักชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนดวงดี
เออ จ้า
เดี๋ยวมาให้
ถือ
ครบ 8 อาทิตย์เปลี่ยนให้นะ
หวยบ่อยนะครับถ้าพี่น้องมักก็ ถ้ามีโชคมีบุญร่วมกันกับเจ๊วานเนาะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อเป็น โชคลาภ ให้กับ FC เนาะ
คันว่าเรื่องฝันคันแม่นก็คือแม่นอีหลีเด้หนูฝัน
ครับ
เที่ยวก่อนหนูฝันมีคนมาเอิ้นบอกให้ไปซื้อเลข950หนูไปซื้อ มันออก50ล่าง บางเดือนหยังเดือนก่อนบ่แม่นงวดนี้ แต่หนูบ่ฝันโดนแล้วนี่ล่ะกำลังมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
งวดนี้สิทุ่มเท่าไหร่ครับ
แต่นี่ล่ะตัวฝันนี่ล่ะ
โตวันเนี่ย
95
เอาเป็นตันคือเขา
95 <laughs> คนเคยซื้อไปตันก็สิซื้อไปตันคือเก่าหั่นล่ะ
ซื้อเป็นตันนี่ตัวใดอะเจ๊บ้าน ซื้อ
795นี่ล่ะค่ะ
มักเล่นเลขตัวเดียวเลยบ่ครับถ้าว่ามักนี่
ตัวเจ้าของฝัน แม่นค่ะ หนูซื้อ
ครับ
คันซื้อก็ว่าซื้อคันว่ามักก็ซื้อโลด
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณเจ๊วานมากๆ
ครับ
795 ซื้อ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เป็นตันนะครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม